สวัสดีครับทุกคน อี คิว ไอ ที ปีหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SIT บางมดของเรานะครับ และวันนี้นะครับเราได้จัดกิจกรรมใหญ่ถึง สอง กิจกรรมด้วยกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมแรกนะครับก็คือ One Day with Me IT บางมด สองพันยี่สิบห้า อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ IT BANGMOD D-Day สองพันยี่สิบห้า นะครับ จัดทั้งหมด หก โซนนะครับ ได้แก่ Business Zone Healthcare Zone Platform Zone Lifestyle Zone Education Zone และ Research Zone ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าพี่ๆ IT บางมดปี สี่ ของเรานะครับได้ทำโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับ เราไปรับชมกันได้เลยครับ
ครับผมอ่ากลุ่มของพวกเรานะครับจะเป็นกลุ่มทำเกี่ยวกับ gas tag ครับ feature หลักก็คือมี dashboard ในการบอกออเดอร์ในการสั่งซื้อสต็อกสินค้า เติมแก๊สที่เป็น refiller ครับแล้วก็มีจัดการพนักงานประวัติสต็อกที่เป็น log แล้วก็มีส่วนของตำแหน่งพนักงานครับที่เป็นกลุ่มของ Google Map ครับผม
ค่ะ พวกเรานะคะก็เป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับระบบจองที่นั่งสำหรับร้านอาหารโอมากาเสะค่ะ โดย core feature หลักของเรานะคะ ก็จะมีในเรื่องของ Booking System ค่ะ Payment แล้วก็ Restaurant Setting ค่ะ
โปรเจกต์ Gatherfy ของเราก็จะมีฟีเจอร์หลักก็คือ Explore Event แล้วก็การ Manage Event ของฝั่ง Organizer ค่ะ โดย Organizer เนี่ยสามารถที่จะดู dashboard แล้วก็ Check in User ผ่าน คิว อาร์ Code ได้
ยินดีต้อนรับนะครับสู่รั้ว SIT นะครับเราก็เป็นโรงเรียนที่จะพยายามพัฒนาน้องๆนะครับเจนใหม่ทั้งหลายที่จะมาสนใจสร้างสังคมของเรานะครับให้เป็นสังคมดิจิทัล
พวกเราทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ tracking ความสามารถของนักเรียนค่ะ แล้วก็รายงานผลกับผู้ปกครองค่ะ ฟีเจอร์หลักของกลุ่มเรานะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ผู้ปกครองเนี่ยรู้ถึงความสามารถของเด็กโดยที่ไม่เพิ่มภาระงานให้คุณครูค่ะ
ระบบของเรานะคะ คือระบบแพลตฟอร์มการซื้อขายกล้องดิจิตอลออนไลน์มือสองค่ะ core feature ของเรานะคะ ก็จะมีตัว payment service คือสามารถจ่ายเงินได้ค่ะ แล้วก็ product review นะคะ ลูกค้าสามารถดูรีวิวจากการซื้อขายครั้งก่อนของลูกค้าได้ค่ะ
โปรเจกต์ของเรานะคะ Mystery Box Exchange ก็คือเป็นระบบแลกเปลี่ยนกล่องสุ่ม ซึ่งจะเปิดให้คนที่มีความต้องการอยากจะแลกเปลี่ยนตัวละครกันเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันในแพลตฟอร์มเราค่ะ
ก็แอปของเรานะคะก็มีชื่อว่าแอป Pumpkin ค่ะ เป็นแอปที่มาช่วยในเรื่องของการจัดการพวกวัตถุดิบภายในครัวค่ะ
ครับผมโปรเจกต์พวกผมนะครับจะเป็นตัวแพลตฟอร์มที่ช่วยในการจัดการเรียนการเรียนการสอนให้ทำได้ง่ายขึ้น ทุกคนนะมีความรู้มีทักษะที่ตัวเองสนใจ แล้วก็สามารถนำมาแบ่งปันกับคนอื่นได้ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่จะรู้ว่าการจัดคลาสเรียนสักคลาสหนึ่งอ่ะมันต้องทำอะไรบ้าง เราเลยทำตรงเนี้ยทำให้ process ตรงนี้มันง่ายขึ้นครับ
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับโปรเจกต์ของพี่ๆ IT บางมดปี สี่ ของเราน่าสนใจกันใช่ไหมครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางโซเชียลมีเดียของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศมจธของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในปีหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ